สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ซึ่งในคลิปนี้มาเทียบโชว์สูตรหน่วยล่าง พร้อมสรุปให้ชมกันในคลิปนี้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ ผลคำนวณย้อนหลังทั้งสองสูตรนี้กันครับ อ่าก็ ย้ายมาเขียนใหม่ครับในใบนี้ครับ มาดูครับ ทั้งสองสูตรนี้ครับเป็นสูตรหน่วยล่างนะครับสองสูตรนี้ ก็เริ่ม เข้าตั้งแต่งวดที่ออกสามเก้านะครับเรามาดูกันครับ อ่าก็ท้ายคลิปครับพร้อมสรุปให้ชมกันนะครับ มาดูกันครับสองสูตรหน่วยล่างนี้ครับ อ่างวดแรกครับก็ ครับนำมาเทียบชนครับ ก็จะชนกันที่มีเจ็ด อ่า นี่ครับ จะได้ตัวชน เจ็ด เก้า สามนะครับ อ่า สูตรแรกครับก็เป็นสูตรเด่นหน่วยล่างที่หกตัวครับสูตรที่สองเด่นหน่วยล่างห้าตัวนะครับ อ่าซึ่งนำสองสูตรนี้ครับเทียบชนครับ ก็จะได้ตัวเด่นที่เจ็ด เก้า สามนั่นเองครับ อ่าเลขที่ออกครับนั่นคืองวดนี้ครับเป็นงวดแรกครับสามเก้าครับ ก็เข้าที่เก้าครับมาที่หลักหน่วยนะครับ อ่า ก็เข้าที่ตัวเด่นสามด้วยครับมาที่หลักสิบซึ่งงวดแรกครับก็มาครบล่างกันเลยนะครับ ก็จะเหมือนกับสูตรสิบล่างครับก่อนหน้านั้นครับที่เทียบชนให้ไปแล้วครับ อ่ามาต่อกันที่ที่สองนะครับ อ่า ออกเจ็ดสามครับล่างออกเจ็ดสามเรามาดูครับตัวชนครับที่ชนกันครับ มีมีสอง อ่า ก็มีอยู่สามเลขนี้นะครับงวดที่สองครับ ชนเด่นหน่วยล่างครับที่สอง สาม ห้านะครับอ่าออกเจ็ดสามครับก็เข้าที่ เลขสามครับมาที่หลักหน่วยนั่นเองครับ อ่าสองงวดไปแล้วครับต่อที่งวดที่สามครับ อ่างวดที่สามนี้ครับ ล่างออกหนึ่งเก้านะครับก็ตัวชนครับ ตัวแรกที่สามครับชนกัน อ่าตัวที่สองครับ อ่ามี มีห้า เก้านะครับ ก็จะได้ที่สามเลขนี้นะครับ นั่นคือสามห้าเก้าครับ ก็ลองมาดูกันครับออกออกหนึ่งเก้านะครับก็ยังเข้าที่หน่วยนะครับเข้าที่เก้าครับมาที่หลักหน่วยครับ แบบนี้ครับ อ่ะต่อด้วย งวดที่สี่ครับ ล่างออกศูนย์ห้าครับ ก็ได้ตัวชนที่ หนึ่ง สอง มีห้านะครับ จะได้ตัวชนหนึ่ง สอง ห้านั่นเองครับ ล่างออกศูนย์ห้าครับก็ยังเข้านะครับนี่ครับ อ่าเป็นสูตร สูตรหน่วยล่างระยะยาวนะครับทั้งสองสูตรนี้นะครับอ่า ก็ ก็นำมา เทียบชนย้อนหลังให้ชมกันครับ ครับ อ่ะก็มาต่อกันครับงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าล่างออกห้าเก้าครับก็ได้ตัวชนที่ อ่าห้าหก ห้าหกแปด ห้าหกแปดนะครับ อ่าเลขไม่เยอะนะครับเห็นไหมชนกันที่สามตัวเท่านั้นนะครับ อ่าห้าหกแปดครับ เห็นไหมครับออกห้าหกครับ อ่าซึ่งในงวดที่ห้าเนี่ยครับก็มาครบล่างกันเลยนะครับมาทั้งหน่วยสิบกันนะครับเห็นไหมครับ ออกห้าหกครับ อ่าต่อด้วยงวดที่หกครับ งวดที่หก ล่างออกหนึ่งแปดครับก็ได้ตัวชนที่มีหก อ่ามีหกมีแปด มีเก้านะครับก็ได้สามเลขอีกแล้วครับ อ่าก็จะมีหกแปดเก้าแบบนี้ครับล่างออกหนึ่งแปดครับก็เข้าที่ตัวเด่นอยู่นะครับที่หลักหน่วยนั่นเอง แบบนี้ครับ อ่ะก็ สูตรระยะยาวนะครับ มาต่อกันเลยครับงวดที่ออกหนึ่งสี่นี้ครับก็ได้ตัวชนที่ อ่าตัวแรกคือแปด แปดศูนย์ อ่าสี่ สามเลขอีกแล้วครับแปดศูนย์สี่นี่ครับ อ่าก็ยังเข้านะครับได้ตัวเด่นที่หน่วยล่างครับสามตัวนี้ครับ ก็เข้าที่สี่ครับอ่าในหลักหน่วยล่างออกหนึ่งสี่ครับ อ่ะก็มาต่อกันเลยครับในงวดที่แปดครับ งวดที่แปดครับล่างออกสี่ห้านะครับล่างออกสี่ห้าเรามาดูกันครับสองสูตรนี้ครับชน การที่ อ่ามีสี่มีห้า อ่าก็มีเจ็ด มีแปดมีศูนย์ อ่าซึ่งในงวดที่แปดนี้นะครับก็ได้เลข ที่ชนกันครับห้าตัวด้วยกันครับนั่นคือสี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ครับ ก็ให้เราสังเกตดูครับล่างออกสี่ ห้าใช่ไหมครับซึ่งในเลขห้าตัวนี้ครับก็มาครบล่างกันครับงวดที่ออกสี่ ห้านี้ครับ ครับมาทั้งหน่วยสิบกันเลยครับ นั่นจะมีห้ากับสี่ด้วยครับเห็นไหมครับ อ่า ต่อมางวดที่เก้าครับเก้าออกหนึ่ง เจ็ดนะครับล่างออกหนึ่ง เจ็ดเรามาดูครับตัวชนที่ได้ครับก็จะมีห้า อ่ามีเจ็ด มีหนึ่ง อ่ากลับมาได้ตัวเด่นที่สามเลขเท่านั้นครับนั่นคือห้า ห้า เจ็ด หนึ่งนะครับห้า เจ็ด หนึ่ง ล่างออกหนึ่ง เจ็ดครับซึ่งงวดที่เก้าครับเช่นกันครับก็จะเหมือนงวดที่แปดครับมาครบล่างอีกแล้วครับ มาทั้งหน่วยสิบกันเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่ะเรามาดูกันต่อครับในงวดที่สิบครับล่างออกสอง เก้าครับ ล่างออกสอง เก้าได้ตัวชนกันที่อ่า ตัวแรกครับชนที่แปด มีแปดมีเก้า ก็มีหนึ่ง สามเลขนะครับ แปด เก้า หนึ่งครับชนเด่นหน่วยล่างนะครับ ล่างออกสอง เก้าก็ยังเข้านะครับ เห็นไหมครับ ต่อด้วยข้อที่สิบเอ็ดกันเลยครับ ล่างออกเจ็ดศูนย์เรามาดูครับ ตัวชนที่ได้ครับก็จะมีเก้า อ่ามีเก้านะครับมีสอง มีศูนย์ ซึ่งได้ที่สามเลขนี้ครับเลขไม่เยอะนะครับถ้าดูดีๆครับ อ่าล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับก็ยังเข้าที่ตัวเด่นนะครับศูนย์มาที่หลักหน่วยครับ เห็นไหมครับ อ่ะต่อกันที่ข้อที่สิบสองครับ ก็ในงวดนี้น่าลุ้นอยู่ครับ ทั้งสองสูตรนี้ครับเป็นสูตรเดินดีนะครับดูดีนะครับอ่างวดที่สิบสองนี้ครับล่างออกหกเก้าครับเรามาดูครับตัวที่ชนกันครับ อ่าตัวแรกครับที่ศูนย์ครับจะมีศูนย์มีหนึ่ง อ่ามีสามแค่นั้นเองครับ อ่าศูนย์หนึ่งสาม ล่างออกหกเก้าครับซึ่งในงวดที่สิบสองนี้ครับ อ่าศูนย์หลุดนะครับ เข้าเพียง สูตรแรกเท่านั้นครับนั่นคือหกครับ นี่ครับ อ่า ถือว่าไม่เข้านะครับล่างออกหกเก้าครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับไม่เข้าเลยนะครับ อ่า ก็ได้ชนเด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับไม่ไม่มานะครับ อ่ะก็มี หลุดนะครับ ต่อที่งวดที่สิบสามครับล่างออกสอง สามนะครับก็ได้ตัวชนเด่นกันอ่าก็จะมีเลข อ่าเลขสอง มีเลขสามเลขห้าครับ อ่า ก็นี่ครับ สอง สาม ห้านะครับก็จะชนกันที่สามเลขนี้นะครับ ก็ลองมาดูครับในงวดที่สามออกสอง สามใช่ไหมครับก็กลับมาครบ ล่างให้เราครับ เห็นไหมครับก็มาทั้งหน่วยสิบกันเลยครับ อ่า เห็นไหมครับ จากที่หลุดไปเพียงงวดเดียวครับกลับมาครบล่างให้ครับในสามตัวนี้ครับ เรามาต่อกันข้อที่สิบสี่นะครับล่างออกเจ็ด เก้านะครับก็ได้ตัวชนเด่นที่ ห้าตัวแรกครับนั่นคือห้า มีหก ก็มี มีเก้านะครับ อ่าก็ เด่นล่างเด่นหน่วยล่างที่สามตัวนะครับก็มีห้า หก เก้านะครับออกเจ็ด เก้าก็ยัง นะครับกลับมาเข้าใช่ไหมครับสองงวดไปแล้วนะครับ จะที่หลุดไปเพียงงวดนี้นะครับ เข้าสองงวดกลับมาเข้าสองงวดครับมาต่อกันที่งวดที่สาม งวดที่สิบห้ากันเลยครับ อ่างวดที่สิบห้านี้นะครับ ล่าออกเก้าศูนย์ครับเรามาดูตัวชนเด่นครับก็จะมีเก้ามีศูนย์ มีสองมีสามมีห้าครับ ก็ชนกันที่ ห้าตัวครับนั่นคือศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้าครับเรามาดูกันครับล่างออกเก้าศูนย์ครับ ก็มาครบล่างให้เราเลยครับเห็นไหมครับ ในห้าเลขนี้ครับมาทั้งหน่วยทั้งสิบกันเลยครับ อ่า ก็เป็นสูตรเดินดีนะครับทั้งสองสูตรนี้ครับเรามาต่อครับข้อที่ออกสามอ่าแปด สามนี่ครับก็ได้ตัวชน สองศูนย์นี้ครับชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หกนะครับ อ่า ในงวดที่สิบหกนี้นะครับ ชนกันที่ห้าเลขนะครับ ก็ยังเข้าอยู่นะครับที่ตัวเด่น สามมาที่หลักหน่วยนะครับแต่ไม่มาครบล่างนะครับ ชนกันเยอะด้วยครับแต่มาแค่หลักหน่วยเท่านั้นเองครับ อ่า อ่ามาต่อกันครับงวดที่สิบเจ็ดครับงวดที่ออกสามแปดนี้ครับก็ได้ตัวชนเด่นที่ อ่ามีสาม สามห้าหก มีสามห้าหกนะครับ อ่าก็ชนกันที่สามห้าหก ล่างออกสามแปดนะครับซึ่งทั้งสองสูตรนี้เป็นสูตรหน่วยล่างนะครับ อ่าฉะนั้นครับงวดที่ออกสามแปดนี้ครับหลุดนะครับ ไปเข้าหลักสิบนั่นเองครับสามตัวนี้ครับก็ยังเข้าที่ตัวเด่นครับไปออกหลักสิบนะครับ อ่า ก็ จากที่เทียบชนมาครับก็มีหลุดสองครั้งนะครับ นั่นคือจะมีงวดที่สิบเจ็ดกับ งวดที่สิบสองครับที่หลุดไปนะครับ ก็เนี่ย สถิติทั้งสองสูตรนี้ครับก็โอกาสที่มาครบล่างบ่อยครับก็มี มีบ่อยมากครับที่ชนกันแล้วครับมาครบล่างครับก็มี อ่าที่เกิดขึ้นนะครับตามสถิติครับ ก็มาบ่อยนะครับ เนี่ยนี่ครับ อ่าซึ่งในคลิปนี้ครับก็มาสรุปให้เลยนะครับเรามาดูครับใน งวดอ่าของหนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ ก็ชนกันที่หน่วยล่างนะครับสองสูตรนี้ อ่าตัวแรกแปดมีแปดมีเก้านะครับ ก็มีหนึ่งแค่นั้นเองครับงวดนี้ แปด เก้า หนึ่งครับที่ชนกันชนเด่นที่หน่วยล่างงวดนี้ครับ อ่า เลขไม่เยอะนะครับได้ที่สามเลขครับก็จะไม่เหมือน งวดที่สิบห้ากับสิบหกนี้ครับก็จะชนที่ห้าตัวกันครับ แต่ถ้ามาครบในงวดนี้ครับก็มีเฮสิครับ ก็หวังว่างวดนี้อาจจะมาครบก็ได้นะครับแปด เก้า หนึ่งครับ ก็ส่วนตัวคิดว่าครับโอกาสที่เป็นมาได้มีนะครับสูงด้วยครับแปด เก้า หนึ่งนี่ครับ อ่ะทีนี้ครับ ก็จะมาเทียบกับ อ่าสิบล่างคลิปก่อนหน้านั้นครับนั่นคือนี่ครับที่เทียบชนให้นะครับ เป็น สูตรสิบล่างครับสองสูตรสิบล่างครับจะใช้แค่สองสูตรเท่านั้นครับ ก็มีนี่ครับทั้งหมดมีแค่สองสูตรครับสิบล่างกับหน่วยล่างครับก็อย่างละสองสูตรนะครับซึ่งของงวด หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับให้ตัวเด่นสิบล่างครับที่ชนกันนะครับนั่นคือเก้า หนึ่ง สี่นะครับ เราจะมาประกบชุดสรุปกันเลยครับ อ่า สรุปให้ชมกันเลยครับ อ่าสิบล่างนะครับที่อ่าเทียบชนครับก็จะได้ตัวเด่นที่เก้าหนึ่งสี่นะครับ สถิติที่เพิ่งหลุดไปครับงวดที่ออกสามไปนะครับงวดที่ผ่านมาครับเพิ่งหลุดไปครับสูตรนี้สูตรสิบล่างครับ ก็เข้าเพียงสูตรเดียวครับนั่นคือสูตรเด่น หกตัวที่สิบล่างนะครับ อ่าเรามาตามกันต่ออีกงวดนะครับ นั่นคือของงวดหนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็ได้ ชนเด่นกันที่ เก้าหนึ่งสี่นะครับเก้าหนึ่งสี่ ต่อมาครับอ่าก็เป็นส่วนของหน่วยล่างกันบ้างครับหน่วยล่างครับก็เช่น กันครับก็ มี มีหลุดครับก็งวดที่ออกสามไปนี้ครับ ก็ไปเข้าตัวเด่นสิบนะครับ ในงวดนี้ก็นี่ครับหน่วยล่างครับ เด่นแปดเก้าหนึ่งนะครับ อ่าถ้าเราจะนำสองสูตรนี้มาเทียบชนกันอีกครับ ก็จะได้เลขเด่นที่เก้ากับหนึ่งครับงวดนี้เห็นไหมครับ เลขไม่เยอะนะครับซึ่งในงวดนี้ครับเลขไม่เยอะครับ อ่ะก็ถ้ามาจับเป็นชุดครับจะได้ชุด อ่านี่ครับ แค่นั้นเองครับ เก้าชุดเท่านั้นครับ จากที่เทียบชนครับ อ่าสิบล่างสองสูตรหน่วยล่างสองสูตร เราก็จะได้เลขเด่น ที่อ่าสามเลขเท่านั้นนะครับในแต่ละหลักนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับเก้าชุดนี้ครับ ก็หวังว่าน่าจะโชคดีกันครับ ของงวดหนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับ อ่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับก็จะตัดด้วยแต้มสองตัวล่าง ที่ลงให้ไปนะครับในส่วนของชุดเต็มล่างครับนั่นคือแปดเก้าศูนย์สองครับ แต้มรวมล่างครับงวดนี้ อ่า ก็เลขดับก็ลงให้ไปนะครับงวดนี้ ก็ จากที่อ่าทำสูตรดับล่างครับก็จะมี มีหกกับมีศูนย์ครับ อ่า ก็ ศูนย์วันนี้ครับโอกาสที่มาล่างยากนะครับ อ่า ตัดด้วยแต้มล่างอีกครั้งนะครับ แต้มแต้มล่างวันนี้ครับก็ เด่นที่สี่เลขนี้เท่านั้นครับแปดเก้าศูนย์สองครับ เรามาดูครับในเก้าชุดนี้ครับ ตัดด้วยแต้มล่างครับ จะได้ชุดนี้นะครับอ่าจะจะมีชุดเก้าเก้าหนึ่งเก้า ก็มีเก้าหนึ่ง นะครับ อ่า ก็จะเหลือเพียงหกชุดเท่านั้นครับหกชุด อ่าของ ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ อ่างวดนี้ครับก็สรุปให้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เลขไม่เยอะนะครับ ก็จะได้แค่นี้เองนะครับ ก็บางทีครับทำสูตรเยอะไปก็ หลุดหลุดเยอะนะครับก็ ไม่คุ้มครับ อ่าไม่คุ้มที่เราจะเสี่ยงครับ ก็ผมจะพยายามทำ โอกาสชุดที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับ ก็จะได้เพียงนี่ครับหกชุดนี้เท่านั้นครับในงวดนี้ ส่วนตัวคิดว่าครับเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้สูงครับหกชุดนี้ ถ้าถูกใจ ชุดไหนเป็นพิเศษครับก็จัดไปได้นะครับในหกชุดนี้ครับ อ่าถ้าไปตรงที่อ่าตรงกับที่เราชอบแล้วครับจัดไปได้เลยนะครับ อ่าท่านี้ท่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่าถ้าถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ให้กับช่องด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเสาร์นี้สวัสดีครับ